สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง จะมานำเสนอข่าวสารน่ารู้ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ดิฉัน เด็กหญิงดลฤทัยนันทจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ในปัจจุบัน โลกกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งการคัดกรองผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก คือการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Real Time Polymerase Chain Reaction เป็นการตรวจโดยการ swab เก็บตัวอย่างบริเวณลำคอและหลังโพรงจมูก และนำไปทดสอบผ่านห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีความถูกต้องแม่นยำ และสามารถตรวจหาเชื้อปริมาณน้อยได้ค่ะ แต่เนื่องจากใช้เวลาในการวินิจฉัยตัวอย่างเชื้อนานกว่า สองถึงสาม วัน นักวิจัยจึงมีการคิดค้นชุดตรวจแบบ Rapid Antigen Test หรือ Antigen Test Kit หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินในการตรวจที่เรียกว่า เอ ที เค ที่สะดวกและใช้ระยะเวลาน้อยกว่าการวินิจฉัยแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ แต่สงสัยว่าจะไม่แสดงอาการค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงเป็นเพียงการตรวจเบื้องต้น หากผลเป็นบวกให้กักตัวและเข้ารับการตรวจยืนยันผลซ้ำ โดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ในลำดับถัดไปค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ได้มีการประกาศรายชื่อชุดตรวจสำหรับโควิด ประเภท Rapid Antigen Test หรือ Antigen Test Kit ที่ได้รับการอนุญาตให้ผลิต และนำเข้าผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งทุกคนก็สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้เช่นกันนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และสังเกตอาการเบื้องต้นของตนเอง หากมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้กักตัวและเข้ารับการตรวจทันทีนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ